สวัสดีนะครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wat Fishing ครับ วันนี้จะมาแนะนำเงื่อนที่ใช้แทนกิ๊บแทนลูกมุ่นได้นะครับ คะแนนนะครับ จะนำปลายไส้ เวียงไปด้านล่างเลยครับ สอดหนึ่งครั้ง ครั้งนะครับจะได้แบบนี้นะครับ ครั้งที่สองครับสอดจากด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ สอดขึ้นมาข้างบน จะได้อีกหนึ่งครั้งครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะนำปลายไส้ครับ ปลายไส้ตัวนี้นะครับ เอาเอานิ้วหัวมือนิ้วชี้นะครับจับติดปมเลยครับ แล้วก็นำปลายไส้ตัวนี้นะครับนี่ปลายไส้ นำปลายไส้นะครับ ทบกลับมาหนึ่งรอบครับ ให้เป็นวงกลมนะครับ ใช้มือมือขวาจับไว้นะครับ เสร็จแล้วนะครับนำปลายไส้เวียงไปด้านล่างครับ แล้วก็สอดขึ้นมาครับ สามรอบครับหนึ่ง สอง สาม จะได้แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ทำมือแบบนี้ครับ แล้วก็ดึงครับค่อยๆดึง วมอย่ารูดเข้าไปเรื่อยๆครับค่อยๆดึง ทางมือซ้ายมือขวานะครับจับทั้ง สี่เส้นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ค่อยๆดึง ค่อยดึงครับ ใจเย็นแบบนี้นะครับ ใจกันไกรครับตัดปลายซ้ายเว้นไว้นิดน้อยครับ ได้เงินแบบนี้นะครับ เสร็จครับผม เงินนี้จะจ่ายแทนคลิปได้นะครับ ข้อดีของเงินนี้นะครับก็คือในกรณีที่ว่าเราไป ตกปลา แล้วสายคาดครับ แล้วเราะที่เราใช้นะครับอันนี้เป็นเราะเราใช้นะครับเราใช้ สายพีแล้วก็ พวกเงินนะครับต่อสายชกไปเสร็จเลยนะครับถึงสายชกเรามีอยู่ประมาณเม็ดช่องเม็ดครับ ถ้าว่าเราเปลี่ยนเหยื่อทุกครั้งนะครับไม่ว่าเราจะไปจิก ไป ตก โยมึกหรือว่าเราไปตีเหยื่อป้อมตีชะโดนะครับ แล้วเราเปลี่ยนเหยื่อทุกครั้งถ้าเราไม่มีคลิปนะครับเราต้องตัดตัดสายชกนี้ทุกครั้งครับ ถึงสายชกเราที่มีอยู่เม็ดช่องเม็ดครับ ที่เราพวกเงินเลยนะครับ ไม่พอครับ ทีนี้ถ้าเราใช้เงินนี้นะครับเงินที่ผมพูดเมื่อกี้ก็จะสามารถ ปรลปานมาเลยนะครับสายชกเราก็ยังเนื้ออยู่ครับยังใช้ได้ดีเหมือนเดิมครับ มาดูวิธีการใช้นะครับ วิธีการใช้ของเงินตัวนี้นะครับ วิธีการใช้ก็คือนำปลายไส้ครับตัวนี้ครับ จับแบบนี้เลยครับ แล้วก็นำเหยื่อเรานะครับมาใส่ อ่าตัวเป็นใช้เหยื่อกบครับ นำปลายไส้นี้ครับซอดเลยครับ ผมจะพูดได้เร็วนะครับอาจจะมีเสียงงอกมั่งเผื่อเวลาที่รวดเร็วนะครับ ซอดแบบนี้นะครับซอดแบบนี้หนึ่งครั้ง กลางเลยครับเอามือกลางแล้วก็ซอดอีกหนึ่งครั้ง เราก็ได้ได้อาจจะได้เงินดีว่าจะเทนกิ๊บใช้เหยื่อเลยนะครับ พอตอนเราจะเปลี่ยนนะครับเราก็ใช้ ไม้จิ้มฟันหรือปลายไม้หรืออะไรเคี่ยเคี่ยปลายท้ายช็อกตัวนี้ครับออกมา นี่นะครับ แล้วก็ถอดเหยื่อออก แล้วเราก็เปลี่ยนเหยื่อได้เลยครับ ข้อดีของเงินนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ ในกรณีที่เราใช้เหยื่อปลอมครับตัวเล็กๆครับ นี่นะครับ แล้วก็นิ้วก้อยแล้วครับตัวนี้ครับแล้วก็นิ้วก้อยแล้ว ตัวนี้มันไปใช้ที่กระสูบจัดโดป่าเกาใช้ครอบคลุมครับ แต่เงินที่ใช้นะครับผมจะใช้เงินที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับในการใช้ เพราะเหยื่อตัวนี้ครับมันเป็นเหยื่อเบาเหยื่อเหล็ก ถ้าเราใช้กิ๊บใช้ลูกมุ่นที่ตรงนี้เหยื่อจะเสีย action ครับ ถ้าเราใช้เหยื่อนี้นะครับเหยื่อจะ action ดีครับไม่เสียครับก็คือประโยชน์ของเงื่อนนี้ครับ ตอนโพเงื่อนนี้นะครับถ้าโพแบบนี้มันจะล็อก ล็อกแน่นเลยครับไม่สามารถถอดเปลี่ยนได้เหมือน ตัวที่โพแบบยาวแบบนี้นะครับ อยู่ที่เราใช้งานเลยนะครับเราจะใช้งานแบบไหน ตอนตอนโพนะครับตอนโพเหยื่อตัวนี้ตอนโพครั้งแรกนะครับตอนโพครั้งแรกจะโพให้ดู มันจะโพโพเหมือนกันเลยครับแต่ว่าตอนซอดจะไม่เหมือนกัน นำปลายไส้ครับ โพหนึ่งครั้ง ตอนนี้เรายังไม่ใช้เหยื่อนะครับคือกรณีที่ว่าใช้เหยื่อตัวเล็กตัวนี้ เราจะล็อกตายเลยนะครับ โพหนึ่งครั้งแล้วก็เรานำเหยื่อมาใส่ครับ นำปลายไส้มาใส่เหยื่อ แล้วก็ซอดนะครับเหมือนเมื่อกี้เลยครับซอดเลย จะไปแบบรวดเร็วนะครับ ปรับหนึ่งครั้ง แล้วก็ซอดครับ หนึ่ง สอง สาม โอเคครับแล้วก็ดึง โอเคครับอะไรแบบนี้ครับก็คือจะล็อกตายเลย แต่ว่าผมมาแนะนำมาการซอดเหยื่อนะครับจะได้โปนทุกตอง ดูตัวนี้ครับ วงตัวนี้เราทำให้เล็กให้ใหญ่ก็ได้นะครับอยู่ที่เราชอบเลยครับ โอเค